หาว่าเราพวกอะ
เอ
เทคนิคครับ
เทคนิคตัวเขียวกับเทคโนตัวเทาเอ้ยจักแอดจักแอดมาขาใหญ่ครับโรงเรียนนี้ขาใหญ่ครับ
เป็นยังไง
สอง
ไม่รอดแล้ว
สองนิด
Time to play the game!
สวัสดีครับพบกับ HEADBLOOD TV นะฮะ วันนี้เรา มาตามหา
ขาใหญ่ครับ
ขาใหญ่ขาใหญ่ขาใหญ่ในเซิร์ฟนี้ขาใหญ่อะฮะร่างกายมันเป็นอย่างนั้นวะฮะ
หายไปครึ่งนึง
ไปแล้ว
ไปเดี๋ยวไปตามหาขาใหญ่โรงเรียนนี้มีขาใหญ่ไหมเนี่ยนี่เทคโนเนี่ยใส่ช็อปกันดิ เออเองกับพี่ใส่ช็อปดิเดี๋ยวนะพี่ใส่ช็อปกันอันแน่ เอ้ยืนคู่กันได้เลย
หาว่าเราพวกอะ
เอ้ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งสิ
เฮ้ยไปก่อนได้เปรียบ
อะไรวะฮะ มาโรงเรียนเขาเนี่ยฮะ มาทำไมโรงเรียนเขาเนี่ยมาทำไมโรงเรียนเขาเนี่ย
พูดไม่ได้วะ
เฮ้ย
เด้อะเด้มาเด้ มาดี
โอ้ย
นี่
เล็งเล็งเล็งแล้วก็ต่อยเล็งเล็ง
อะไรวะจะต่อยกันทำไมเนี่ยเราไปตามหาขาใหญ่เราไม่ใช่ขาใหญ่เว้ย
ง้างง้างพอแล้ววะจะตาย
อะไรวะ
พอแล้ว
ยอมเนี่ยเดินหนี
หนีเนี่ย
เดินหนี
เดินหนี
โอเค เอาไงต้อมอยู่โรงเรียนอะไรวะ เทคนิคใช่ไหม
เทคนิคครับ
เทคนิคตัวเขียวกับเทคโนตัวเทาไปเดี๋ยวเราจะไปตามล่าขาใหญ่ของแต่ละโรงเรียน เดี๋ยวเราไปตามล่าก่อนไปเดี๋ยวถอดช็อปกัน ถ้าเจอโรงเรียน อื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปจัดการเลย เดี๋ยว ถอดก่อนถอดก่อน
สร้างประวัติ
ไปสร้างผลงาน มันมีคนมาอยู่เทคโนเยอะจังวะวันเนี้ย เฮ้ยมา เห็นไหมต้อม โจด นี่เดินไปถามมันเดินไปถามมันนี่ไอคนนี้ เนี่ย เอ้ยเทคโน ต้อมต้องจัดการหน่อยโรงเรียนพี่อ่ะ
เขาไม่ได้แต่งชุดต่อยไม่ได้
เฮ้ยถามมันก่อน เดินไปถามดิ
อยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวเหรอ
ว้าว
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวครับ
เฮ้ย
ไปไหนครับ มีเท่านี้เหรอ แถวนี้ขยายครับ
บอกว่าใส่ เหรอ
ไอ้นายทำผิดกฎนะฮะ
นี่ไงต้อมมาแล้วมาแล้ว โจถามนี่ใครใหญ่ใครใหญ่
เทคโนขยายครับ
ใส่ช็อปลงมาต่อยกัน เอาดิ
เรียกพวกมาวะ
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาเลยเปิด ให้ดูเชิงอะไรกันวะ
Frag out!
แล้ว
เปิดแล้วเหรอ
พี่ใหญ่
เออ
นี่ ตามดิ ล่วง
ไปเลย ล่วง
เรียบร้อยเลย
เอาใครเอากางเกงผมไปอ่ะ เฮ้ยปล้นกางเกงได้เหรอ
ผมรูดกางเกงคุณมาแล้วมาเอาคืนแล้วกัน
กางเกงผมอ่ะ กางเกงผมหาย
ผมเอาหัวเข็มขัดมาละ
เกงผม
เจอกัน
ไปแล้ว
ไปแล้ว กางเกงอะไรวะ
ไม่มีอะไร
ฮะ
ไม่อะไรกางเกงหาย
เดี๋ยวพี่เอาเองไปส่งลงไป เออ เองไม่เชิงเองเขินแล้ววะเองไม่ค่อยคุยกับเขาเลย นะ
ไม่รู้เลยไม่ถนัด
เอาไงดีวะเดี๋ยว
ว่าเมื่อกี้มันเรียกเพื่อนเพื่อนมารับ
เออ
เอาไปส่งโรงพยาบาลสภาพดิ
มันไม่ต้องส่งโรงพยาบาลก็ได้นี่หว่าเราฟื้นเลือดน้อยก็ได้นี่
ใช่ครับก็รออีก5 วิ
เอองั้น
50 วิ
งั้นพี่ไปโรงเรียนอื่นเลยนะ
ครับปั่นโรงเรียนอื่น
โอเค
เอ้ยผมลองอุ้มพี่ต้นเถอะ
ได้
ไม่เคยลอง
นี่นะ โรงเรียนนี้นะ ไปฮะสองสิงห์ดูโอ <laughs> เทคนิคเทคโน
แพ้เราครับ
ภารกิจวันนี้เราจะไปตามหาขาใหญ่ในโรงเรียนนะฮะเมื่อกี้ยังหาขาใหญ่ไม่ได้แต่โดนเขาต่อยแล้ว ขารีบเลย
เกงหาย
ตัวเองไม่มีเกงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ไป ทำยังไงให้เรามีรถวะ
ทิ้งศพมาหน่อยทิ้งศพ
ทำไมอ่ะ ไปด้วยกันนั่นแหละ ไวกว่า โอเคป่ะ
ไปแล้ว
อ๋อจะให้พี่อุ้มแบบต้อมไอ้นี่ใช่ไหม ถอดช็อปก่อน อ้าว ยังไงเนี่ย อ๋อถอดช็อปก่อนถอดช็อปก่อน อ่ะอุ้ม มา โอเค โถสภาพแย่กว่าตอนแรกอีก
<laughs>
ไปนะฮะ แจ็คแอดเอ้ยแจ็คแอดแจ็คแอด
เฮ้ยได้ด้วย
เฮ้ยโรงเรียนอะไรวะเนี่ยอยู่ใกล้ๆต้อมโรงเรียนเองนี่หว่า โอเคเปลี่ยนไปเทคนิคก็ได้วะ เดี๋ยว ไป ต้อมทำไงให้มันปั่นไววะ
ไม่ได้
มันเร็วสุดได้เท่านี้ตามระยะทาง
เหรอ
ตามเนิน
โคตรจนเลยวะ เราเนี่ย
ไม่รู้จะหางานยังไง
เหรอ ต้อมคอยเก็บศพพี่นะเว้ย
ไม่รู้ขึ้นเนินขึ้นเนิน
อยากจะว่ายน้ำนะแต่มีประสบการณ์ไม่ดีกับน้ำมาแล้ว
ว่ายขึ้นไม่เป็น
ไปนะฮะเราจะเดินทางไปณโรงเรียนแห่งนี้ชื่อโรงเรียนอะไรวะ สีอะไรเนี่ย สีน้ำเงิน โรงเรียนสีน้ำเงินโรงเรียนสีน้ำเงิน ผมเป็นเด็กเทคโนนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชม <laughs> ภารกิจตามล่าขาใหญ่ของเราวันนี้นะฮะ ใน4 King นี่จะมีโรงเรียนไหนที่เป็นขาใหญ่บ้าง มีใครที่เป็นขาใหญ่บ้างมีรถคันหนึ่ง ตบได้ไหมวะรถใครวะ จักรยานไปซ่อนก่อนเดี๋ยวโดนขโมยต้อมจักรยาน ต้อมเดี๋ยวเอาจักรยานไปซ่อนนี้เดี๋ยวโดนขโมยเดี๋ยวโดนขโมย นี่นะจักรยานอยู่นี้พงหญ้านะต้อมจำได้ไหมแล้วต้อมเป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนั้น
ขยับตัวไม่ได้
ไป
โอ้ยจะแตกอะ ขยับตัวไม่ได้
เอาให้แตกไหมจะได้ฟื้น
แตก สองนาที สองนาที
โอเคเดี๋ยวรอ
ลองขึ้นรถ
ไอ้ได้ไว้ต้อม
ได้รถ
เอ้ย ได้ขโมยได้อยู่
ไปซ่อน
พี่รอก่อน นี่นะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนสารพัดช่างนะฮะ สารพัดช่างก็คือมีทุกช่างเลย เดี๋ยวผมรอน้องผมฟื้นก่อน ผมจะไปตามล่าหาขาใหญ่ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ก่อนก่อน พี่แอบอยู่ตอนมันจะเห็นพี่ปะวะ
ไม่ที่รถล้มไม่ก็ตาย
เออ เออ มันมีใครสนใจพี่หรอมั้ง เฮ้ยพี่จะตายแล้วเดี๋ยวกินขนมก่อน ตายไปแล้วรอบหนึ่งตอนแรกเล่นกับคนอื่นเขา
คนเต็มโรงเรียน
จริงไหม
เยอะเยอะเมื่อกี้มีรถเข้าอยู่
ไป ไป เข้าโรงเรียน
ไหนลองอุ้มพี่ต้นหน่อย
มา อุ้มพี่มา Enter F5 Enter ไปอุ้มเลย
พี่ต้นกดอะไรนะเมื่อกี้
Enter สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชียอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มันเป็นยังไง
มาตามหาขาใหญ่ครับโรงเรียนนี้ขาใหญ่ครับ
เป็นยังไง
มันหายไปไหนอะวันนี้เราประเทศเลยเหรอ
นี่เอาแม่งแช่น้ำเน่าหน่อยดิ
ผมเปลี่ยนชุดจะมีอะไรเกิดขึ้น
แม่งร้อนจากลำโพงกูดำเชี่ยแล้ววะกูไม่เข้าใจเลย
เอ้ยไหนอันนี้รถมันเหรอเนี่ย
รถมัน
เออมึงมาเสียตังค์พาวแล้วกันนะวัยรุ่นกูขอลงน้ำหน่อยอยากขี่รถ
เฮ้ยทำไมผมพาวฟรีวะเอาจริง
ใช่เหรอ
มีตังค์1,000ก็พาวได้แล้ว
ผมก็พาวฟรีเหมือนกันนะมันแค่เสีย1,000เดียวมันก็ต้องมี1,000ไว้ก่อนเลย
มี1,000แต่มันคือไม่เสียตังค์
ใช่แต่มันไม่เสีย
เอาไงดีต้อม
ไม่แต่กูหงุดหงิดอ่ะมึงไปบอกน้องมึงดิไอ้จอร์จอยู่ไหนวะ
ยอมไม่ได้เลย
อะไรนะ
แต่ตกเลย
โรงเรียนต้อมด้วยว่ะ
ไอ้จอร์จ
เอา ผิดแผนครับตอนนี้มาโรงเรียนน้องโดนกระทืบครับ ต้อมเอาไง เล่นแม่งเลยไหม สวัสดีครับสวัสดีครับแถวนี้ใครใหญ่ครับ คนนี้ปะครับ โหลโหลโหลใครใหญ่อ่ะใครใหญ่ สวัสดีครับ โรงเรียนนี้ใครใหญ่ครับโรงเรียนนี้ใครใหญ่ เฮ้ยนี่เสื้อเขียวคนเดียวเลยเว้ยเฮ้ย ต้อมได้ยินพี่ปะ ไม่มีใครคุยกับกูเลย ใครใหญ่ใครใหญ่ ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าต้อมไป
ผมใหญ่ครับผมใหญ่ครับ
คนไหนครับคนไหนครับ เอาที่เก๋าสุดในโรงเรียนนะครับ คนไหนครับ
เย็ดแม่กูให้มึง กูจ้างมึง1,000บอกให้น้องมันช่วยเก็บ
กูให้มึงฟักอยู่
ต่อยทีเดียวตายครับ
เรียนเหลือแค่10เอง
ไหนอะ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
จอร์ดอ่ะ
กินไปเรียน
ไม่รู้อ่ะ
กินไปเรียน
ขึ้นมาอีกแล้ว
สวัสดีครับโรงเรียนนี้ใครใหญ่ครับใครใหญ่ครับ ใครห้องนี้ใครใหญ่ เอาดีเล่นเลยเล่นเลย
เออเอาดิให้ผมตักหมัดดิ เอาให้จบ ยัง
ผิดที่ผิดทางได้สัตว์
เอ้าเรียนหนังสืออยู่
ผิดที่ผิดทางนะ
อยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้ป่ะมึงโรงเรียนใครมึงดูด้วยไอ้เหี้ย
ไปเรียนตรงอื่น
พี่เดี๋ยวผมเอาศพขยะมาทิ้งน้ำก่อนเลย
โอเค
เออ
เอาขยะไปล้างสักนิดนึงก็ได้
หาวิธีเอาลำโพงให้กู
เอ้ยคนแม่งเยอะชิบหายโรงเรียนนี้
ก็บอกไอ้หัวแดง ไอ้หัวทองเนี่ย
ถ้ามันเก็บไม่ได้ก็ให้มันซื้อใหม่ 5,000
มันไม่ใหญ่เลยวะ มันไม่มีใครคุยไง
โรงเรียนกูก็ค่ะ
เออตั้มอยู่ไหนเนี่ย โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใหญ่ไหมครับ โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนเทคนิคครับ
อ๋อ ไปพร้อมไหมครับเทคนิคเสื้อเขียวครับ ดูเพื่อนด้วยครับาว
ว้
ต้อมปะเนี่ย ในบ่อเนี่ยฮะ โอ้มันทำกับต้อมอย่างนี้ได้ไงเอามา ต้อมอยู่ไหนนะพี่จะเอาเองออกเอาเองไปไหนแล้วอะ
เดี๋ยวนะไอเดฟนะตอน ไปชายหาดนะมึงนะมึงโดนเขาไล่กลับ เดี๋ยวเขาก็บอกว่าถิ่นกูเนี่ยถิ่นกูมาทำเชี่ยอะไร
นี่ ผมอยู่ได้ทุกที่อะ
ว้าว
หน้าด้านด้วยไปอะไรไม่ค่อยแบบ
แอดครับ เก็บลำโพงให้ผมหน่อยเด็ก เอาลำโพงผมไปอ่ะเปิดเพลงของผมดีๆอ่ะ
โทษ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 
เนี่ยตรงเนี้ยมันเอาลำโพงผมเก็บในกระเป๋ามันอ่ะ
อะไรนะ
มีคนมาปวดโรงเรียนเยอะเลย
ผม
เหรอ
ทำไมต้องหัวร้อนเนี่ยผมถามหน่อยค่ะเรื่องหัวร้อนทำไมอ่ะ
ขึ้นไปดูบน
ดี แหละ คนเฒ่าคนแก่เขาเป็นอย่างนี้แหละขอบคุณครับ
หรอ
เฒ่าคนแก่ก็เป็นอย่างนี้แหละสมองเลย
โอ้ฮัลโหล เออไอเบอร์เกอร์
จะตายไปสาม
เอาต้องฟื้นแล้วเหรอ
กูตายโอ้โห
เอายัง
เอ๊ะจะเปิดเพลง
ใครชอบไป
เฮ้ยไอเบอร์เกอร์
กระโดดล่าง
เบอร์เกอร์
โอ้โหดูดิค่าผมทีนึงเลือดอันนี้ไม่เต็มเลยอย่างเอ๊ะ เอาลำโพงเอา
ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเพื่อน
โอ้ย
ตรงนี้สิมึงไม่ใช้ตรงนี้สิ
เอาไปถามหาขยายได้ตอบ
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่จอ
ที่ใครที่มัน
ฆ่าผมเมื่อกี้
ไปไปเบอร์เกอร์ไปน่ะรถพวกมึงอ่ะ
ยัง
กระบะคันนั้น
สอง
ไม่รอดแล้ว
สองนิด
ครับผมครับ
ยังนิ่งนะเบอร์เกอร์ยังนิ่งนะ
อร่อยอร่อย
เป็นไรกันวะน่ะเป็นไรกันกูถามจริงดิ
ไปไปเบอร์เกอร์ไป
เบอร์เกอร์ไหนวะ
เนี่ยกำลังหัวเสียอยู่เบอร์เกอร์ไอเบอร์เกอร์ไปเรียนที่อื่นดี
ไม่ไป
บอกให้ไปไม่ไปนะ
อย่าได้แคร์สื่อใด
ไอ้เหี้ยไว้ฝั่งนู้นดิ
เฮ้ยไปเก็บสับเขียวฝั่งนู้นด้วย
ยังไม่จบอีก
ไปเก็บด้วย
มึงเก็บได้เท่าไหร่แล้ว
ตรงไหนตรงไหน
มึงเก็บได้เท่าไหร่แล้ว
แม่งไปเก็บ
เอาต้อมโดนตอนไหนเนี่ยใครทำเองวะ
เฮียมันไม่ใส่เสื้อด้วย
เย็ดแม่ใครโทรมาวะ
มันไม่ใส่เสื้อแล้วเข้ามาตีอ่ะถอดเสื้อ
อะไร ตอบพี่คิดอะไรออกแล้ว กูต่อยแล้ววิ่งหนีแม่งเลยเอาวะ ลองดู
เลขอะไร
เฮียมีติดไป
เออ เขาย่อยอ่ะเขาย่อยตอนนี้เขาย่อยอยากโดนเนี่ยอยากโดนอ่ะ เฮ้ยไปดูดาดฟ้าไหมไป
ไปละ
เดี๋ยวเองไปไว้ดาดฟ้าดีกว่า มารอที่ดาดฟ้าเจอกัน
4545
Oh no!
หัวเขียวเชี่ยอะไรวะ หัวเขียวเชี่ยอะไรสุดเผาเนี่ยหัวเขียวมันตายแล้ว
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่สูตรเขียวไม่ใช่หัวเขียวหัวหมอยหัวหมอย
หมอยไหน
หัวแปลว่าน้องหน้าหัวไม่ได้สระ ยาวๆสีเหลือง
แล้วสุดเทาเนี่ยใครอ่ะ
ผมยาวปะล่ะ
ผมยาวพี่
อุ้มมันมาดิ
เชี่ยอะไรยังไม่ตาย
ตีแม่งเลยสูตรเทา
รับดิรับดิรับดิ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยเขารับแล้วเขารับแล้วอุ้มเขาลงไปอุ้มเขาลงไปเขารับแล้ว อ๋อ เขาเปิดกันอีกแล้วเฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอเคโอเคโอเคตีมัน
ต่อย
ปล่อยปล่อย
เฮ้ยเอาละ
ปล่อย กูกำลังเก็บไปควายนั่นแหละไอ้เหี้ย
ฟื้นแล้วก็มา
จ้างกูก็เป็นคนจ้างไอ้เวน
เอาให้มัน
เออ
อย่าเพิ่งยกอย่าเพิ่งอุ้ม
นี่ปะ
ได้โอเคได้
นี่ปะ กูถามว่านี่ไหม
ไหนขอดูหน้าดูตามันหน่อยเพื่อน
เนี่ยมึงก็ดูสิไอ้เวนเนี่ย
ส
บายครับได้ลำโพงฟรีครับเก็บลำโพงได้แล้วครับได้ลำโพงฟรี
ไอหัวผ้าเช็ดชู่ไอหัวผ้าเช็ดเท้าน่ะ
ลำโพงไปนะ
มันได้ลำโพงแล้วพี่มันบอกมันได้ลำโพงแล้ว
ไปอ่ะ
ไอหัวเหลืองไอหัวเหลือง
ตายแล้วเหรอ
อันนี้พี่เก็บเหรอพี่ใหญ่พี่อ่ะ
กูตีมันเก็บของกูไปสองรอบแล้ว
เอสเอา
อันนี้มันมาอันนี้มันมาบ้านเราเหรอ
เนี่ยมันให้ตรงตรงนั้นนึงอ่ะ
มันมาโรงเรียนเราเหรอพี่
ไม่รู้
เรียนเรา
ไอ้จ้างกระดาษฟ้าน่ะ
มาเพื่ออะไรกันมาเพื่ออะไรกันอยากจะรู้อ่ะ
อยากจะรู้อยากจะรู้
มาเพื่อนี่
คำเดียวนะสภาพ
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเสื้อขาวเดี๋ยวเรากูเปิด
ฟื้นมาต่อยแม่งเลยนะ ไม่จบไม่จบบอกเลยไม่จบ
สมุดมาสมุดกันไม้จอร์ดเอ้ยไม่ใช่อ๋อเอาสมุดมา
กี่อัน
อะไรนะ
มา
อยู่ดีเราก็มานัดกันต่อยแล้ว
เรียกอะไรนะ
4-5
แฮมเบอร์เกอร์นี่อยู่โรงเรียนเราเหรอ
เออ ออกมันให้
ขอป่ะ มึงเก็บชั่วโมงได้10 เล่ม
ไอ้นั่นมัน ไอ้อะไรวะมันชื่ออะไรวะมันให้กูมา มันบอกให้มึง
เออเอาเถอะตามสบายมึง
ชื่อเดฟกูชื่อเดฟ
เออไอ้เดฟไอ้เดฟไอ้เดฟ
เออเอาเถอะเอาตามสบาย กูไง
ห่วย
โอ้เขาไอ้นี่ของมัน
อ๋อ ยังเก็บสมุดให้พี่เลย แค่1,000ให้1,000
สองคน
พี่ทำไมหน้า
ไม่ต้องเก็บให้แม่งมันเฮียนั้นไม่ต้องเก็บให้มันมันจ้างเองบอกพี่พี่ต่อยมันเอง
อ้าวเฮียอะไรวะคืนอย่างเงี้ย
อยู่ข้างหน้า
ของอย่างมึงให้กูแค่10 เล่มมึงคิดดูดิ
แม่ง มันเหงามันมั้งไอ้เหี้ยน่ะ เฮ้ยหัวพิซซ่าน่ะ เออ
เองเก็บให้พี่คนเดียว
ต้องเจอกันข้างบน
โอ้อะไรอะอะไรอะ
เปิด
เจอกันข้างบนเจอข้างบน
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เรามาต่อยกันดวลกันสองคนดีกว่าแบบเลือดน้อย
กูตายนี่โดดลงมาตาย
มาต้อมต่อยกัน เออ
Monster kill!
กระทืบตบกระทืบเออ ดูนะเกิดอะไรขึ้นมาตีกัน
มันเปลี่ยน
กระทืบกระทืบพี่
นี่โรงเรียนกูที่โรงเรียนกู
บอกมันเปลี่ยนหน้ากาก มันเปลี่ยนหน้ากากมันก็ถอดใส่เสื้อเออเปล่าเฮียโรงเรียนสตุน
โรงเรียนสตุน
นี่ก่อนจะเปิดเข้ามาตีแต่ผมก็ไม่อะ
ไม่พอใจกลับไปโรงเรียนไป
เดี๋ยวแล้วเนี่ยไม่พอใจมึงแล้ว
นี่เราจะมาปั่นโรงเรียนพวกนี้นะครับโดยการแบบเรามากันสองโรงเรียนเราจะไปท้าต่อยกัน พี่ว่าเปลี่ยนแนวดีกว่าเราไปหาถ้าเกิดเราหาหัวโจกมันไม่มีใครกล้าพูดเป็นหัวโจกต้องสงสัยไหม ก็แสดงว่าภารกิจนี้น่าจะไม่ได้เราก็น่าจะ มาแบบว่าเองกับพี่อ่ะต้องไปต่อยกันทุกที่
เหมือนไปมีเรื่องอ่ะ
มีเรื่องจะเป็นเรื่องของหน้าคนอื่นไงไอ้นั่นมันก็โจทย์เราเหมือนกันก็แล้วว่าแต่เราไม่ตีมันเราตีกันเอง
ไอ้บอก เทคนิคเหรอ
สรุปให้รู้แค่นี้ใช่ไหม
เออ
รู้ว่าพี่เรียนใคร
แค่นี้ใช่ไหม
เหรอ เองเทคนิคพี่เทคโนนี่หว่าจะตีกันโรงเรียน
จะไปแล้ว
รู้ไหมที่นี่ที่ไหน
ไปหาของต่อ
ชุดเทคนิคมาเลย
อ๋อ
อะไร
ตอนแรกเสื้อเปล่าก่อน
อ๋อ
หาของไง
ไปหมดแล้ว
ถ้าจะเอาหาก็ต้องบอกว่าเอ้ยเองมาจากไหน
เอาอุปกรณ์
มาจากเทคพี่มาจากเทคโนเอ้าเทคโนแล้วเองรู้เปล่าที่นี่ที่ไหนที่นี่อาชีวะแล้วเองก็ใส่เสื้อเทคนิค
4 5
โคตรเกรียนเลยเกรียนจริงว่ะเองเนี่ย
เขียนมาตั้งนานได้แค่29
แล้วก็ทำหน้าไปเรื่อยๆปั่น
เจ็ดไม่
ต้อม ต่อยเฮียนั่นเลย ไอ้ปั่นจักรยาน เอาแม่ง สู้ไม่ได้ก็สู้ ออกไปแล้วอ่ะ มาต้อม เดี๋ยวรอให้คนจะมา
ขโมยรถนะขโมยรถนะ
รอว่าไงเด็กเทคนิค
เอ๊ะทำไมเขาขึ้นรถกันเนี่ย
ไหน
คนเต็มรถเลย
ไป เดี๋ยวฮะเราอยู่โรงเรียนอื่นแล้วเขาขึ้นรถกันเดี๋ยวเราขึ้นด้วยดีกว่า ไปต้อมไปเร็ว มีลง
ปล่อยผมพี่ปล่อยผมพี่
กูไม่ไหวกับมึงนะ
พี่ปล่อยผมพี่ปล่อยผม
ขึ้นได้แล้วเนี่ย เอ้ามันใส่เสื้อนี้ต่อยได้เหรอ
ทำอะไรพี่กู
ต้องจัดการ
ทิ้งน้ำ
ไอ้เสื้อลาย
มึงทำอะไรพี่กู
เสื้อลายใส่น้ำพุอีกอะ
เฮ้ยไม่ใส่ชุดอ่ะ เอาเฮ้ยผมบันทึกรูปไปแล้วครับ
บันทึกรูปไปแล้ว
แคปหน้าจอไปแล้วครับต้องใส่เสื้อก่อนครับถึงจะเข้ามาตีผม
เดี๋ยวรอบข้าวดีกว่า มันขึ้นรถไปทำอะไรกันนะมันขึ้นรถกันยังไง เนี่ยต้องมีคนขึ้นรถกันไม่มีไหมอ่ะ
เห็นเป็นสีน้ำเงินเลยนึกว่าคนขึ้นรถ
เหรอ
เอ็มมันตายอะไรตรงนี้วะ ตามเชื่ออะไรตายวะ
ข้างบน จักรยานคันนั้นอย่าไปขี่ เฮ้ยทำไมรถสีเขียวมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อยู่ตรงบ่อน้ำพุอุ้มพี่เอาไปดิ
มาได้ไงวะ
อยู่ข้างๆเนี่ย
ถามไม่ตอบเดี๋ยวประจานด้วยตอบ
เอ้าก็เขาบอกว่าห้ามพูดนี่คนตาย
กูว่าแล้วไปนี่กูไปโรงพยาบาลด้วย
อะไรวะพี่
มันชนกูเนี่ยจักรยานอาถรรพ์เนี่ยกูบอกแล้วว่าอย่าขี่
จักรยานอาถรรพ์
มันยังไม่ไปสักทีเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมไม่ไปวะ
ไม่รู้อ่ะผมตีมันตายหลายรอบละผมแม่ง3ตัวเนี่ยไม่ยอมไปสักที
มึงกูจะปั่นหัวพวกมึงไงมึงเครียดตายต้องฟื้นแล้วใช่ไหมขึ้นไปดาดฟ้าไปเอาขึ้นไปดาดฟ้ากระโดดกด spacebar
ได้มาไม่ได้
เฮ้ยพี่ก็ค้างว่ะได้ละไปขึ้นดาดฟ้าไปใส่เสื้อ
มา50
อะไรนะ
45
อ่ะขึ้นไปต่อยกันดาดฟ้า
ได้
ไปเจอกันที่ดาดฟ้า
เกิดอะไรวะ
พี่รอแล้วมานั่งได้ไหมเนี่ยจะนั่งรอ
น่าจะมีกลุ่มนั่งอยู่
พี่ไม่ทีนี่ปีสอง
สัตว์ตกใจเลย
ไอ้ก็ทำเป็นพูดเสียงดังนะ
โอ้ตีกูอีกแล้ว
ขอร้องอ่ะไปไม่กลับเดี๋ยวกูไปส่งมึง
เออต้องต่อยด้วย
เชี่ยแล้วไม่ต่อยเลยทุกเวลา
เออต่อย
แล้วไปส่งโรงเรียนอ่ะ
ต่อยต้องมีต่อยมันใหญ่มันเอาพี่ไป
ไปด้วยไป
ออกยังไงวะเนี่ยไม่เอากูไปส่งโรงเรียนอีกไปกูไม่กลับทำไมมึงต้องเอากูกลับโรงเรียนกูอยากอยู่นี่ไม่ไปกูมาโคตรไกลเลย
จักรยานมา
เออ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนไหนมันจะเอาพี่กลับโรงเรียนเนี่ยตอบเว้ยเอาโรงเรียนนี้แหละคนไม่เยอะดีอีกโรงเรียนหนึ่งที่เราไปได้คือโรงเรียนอะไรวะอะไรนะอันนี้สารพัดช่างอาชีวะเออเสื้อแดงใช่ไหมยังเสื้อแดง
สวัสดีครับ
ไอ้เอ้ยไม่อยากกลับโรงเรียนก็เอากูกลับ
เดี๋ยวบุก เดี๋ยวเห็นปะ ผมมาส่งไอ้เวนเนี่ยจะลกมาเกิน
เวนนรกเวนนรกก็เรียกพี่เวนนรกเลย เออ เอ้ย อะไรวะเนี่ย กับพี่คุย ได้มาเรียนจริงวะ ปล่อยกู เฮ้ย คือมาส่งโรงเรียนทำไม
ฮัลโหลพี่ชาย พี่ชาย ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
ฝากดูเด็กของคุณด้วยนะครับไปกวนโรงเรียนอื่นนะ
ครับผม ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับ ถ้าจะเล่นแล้วรบกวนคนอื่นไม่ต้องเล่นนะครับ
นี่เสื่อมเสียชื่อเสียงด้วย
Check the mic and make sure it sound right, boys.